Aloha จากฮาวายนะครับ อยู่กับอิสระออสในช่อง Mr. Blue Hawaii นะครับ มีเพื่อนหลายคนถามมาว่าใช้โดรนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร แล้วก็บินมานานหรือยังนะครับอยากจะบอกว่าเพิ่งซื้อโดรนตัวนี้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์เองนะครับ เป็นโดรน DJI รุ่น Mavic Air 2 นะครับ เป็นเซ็ต combo คือเซ็ตนี้คุ้มมากมีแบตเตอรี่ให้ 3 ก้อนนะครับ คือบินมันมากเลยนะฮะ แล้วก็ประสบการณ์ในการบินคือไม่เคยบินโดรนมาก่อนนะครับ ก็เรียนรู้จากใน YouTube ซึ่งจะบอกว่า 2 อาทิตย์นี้คือบินโดรนไปแบบ จะบอกว่าไงอะชนต้นไม้ ชนเสาคือแบบว่า 2 รอบแต่ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ คือทนมากและที่สำคัญคือโชคดีมากคือเราซื้อเป็นประกันเอาไว้นะฮะก็ชนแหลกไม่สนใจ เดี๋ยวเรียกประกันเคลมเอานะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปบินโดรนด้วยการใช้โหมดง่ายๆนะครับ ให้ได้ภาพสวยๆสำหรับมือใหม่หัดบินนะครับ เป็นโหมด Quick Shot กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบินให้ดูว่าวิธีการใช้งานใช้กันยังไงนะครับ ให้ได้ภาพสวยๆวิดีโอสวยๆกันนะครับ ไปกันเลย let's go
นี่เป็นหน้าจอแสดงผลจากมือถือที่เชื่อมต่อจากตัวบังคับโดรนนะฮะ มาเริ่มใช้โหมด Quick Shot กันเลยนะครับ คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ เลือก Quick Shot นะครับ โหมดแรกที่เราจะใช้คือ Drone นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะกำหนดความสูงอยู่ที่ 120 เมตรนะครับ ใช้นิ้วจิ้มที่หน้าจอเพื่อเลือกจุดโฟกัสนะครับ สำหรับโหมดนี้โดรนจะบินถอยหลังขึ้นไป 45 องศาจนถึงความสูงที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เมื่อกี้กำหนดไว้ที่ 120 เมตรนะฮะ เมื่อโดรนบินไปถึงระยะความสูงที่เรากำหนดเอาไว้เมื่อกี้คือ 120 เมตรนะครับ หลังจากนั้นโดรนก็จะบินกลับมาที่จุดที่เราโฟกัสเอาไว้นะครับ โหมดถัดไปที่เราจะใช้คือโหมด Rocket นะครับ เลือกที่ Quick Shot Rocket แล้วก็กำหนดความสูงอยู่ที่ 80 เมตรนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกจุดโฟกัสนะครับ สำหรับโหมดนี้โดรนจะบินสูงขึ้นไป 90 องศานะครับ โดยกล้องก็จะจับโฟกัสอยู่ที่จุดที่เราโฟกัสเอาไว้นะครับ มากันที่โหมดถัดไปกันนะครับ เลือกที่ Quick Shot ครับ แล้วก็ไปที่ Circle นะครับ สำหรับโหมดนี้ไม่ต้องกำหนดความสูงนะครับ เลือกจุดโฟกัสครับ แล้วก็เลือกว่าจะให้โดรนเริ่มบินจากฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก่อนนะครับ สำหรับโหมดนี้โดรนจะบินเป็นลักษณะของวงกลมนะครับ ที่สำคัญคือจุดโฟกัสจะต้องไม่เคลื่อนย้ายนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นคือโดรนจะหยุดบินทันที วิดีโอจะค่อนข้างสั่นนิดนึงเพราะลมข้างบนแรงมากเลยครับ โดรนจะบินเป็นลักษณะวงกลมมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะครับ มากันที่โหมดที่ 4 แล้วนะครับ เลือก Quick Shot ครับ ไปที่ Helix นะฮะ เลือกความสูงอยู่ที่ 120 เมตรนะครับ เลือกจุดโฟกัสและเลือกว่าจะให้โดรนเริ่มบินจากซ้ายหรือขวาก่อนนะครับ
2, 1.
สำหรับโหมดนี้โดรนจะค่อยๆบินสูงขึ้นไปเป็นลักษณะคล้ายๆรูปเปลือกหอยนะฮะ จนถึงความสูงที่เรากำหนดเอาไว้เมื่อกี้เรากำหนดเอาไว้ 120 นะครับ เพราะอยากได้วิวที่กว้างมากๆ เมื่อโดรนบินมาถึงจุดที่เรากำหนดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้คือ 120 เมตรนะครับ โดรนจะบินกลับมาที่จุดโฟกัสนะครับ แต่ลองสังเกตดูนะฮะ มันจะหลุดโฟกัสนิดนึง เนื่องจากข้างบนลมจะค่อนข้างแรงนะฮะ มากันที่โหมดถัดไปนะครับ เลือกที่ Quick Shot เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Boomerang นะฮะ สำหรับโหมดนี้ไม่ต้องเลือกความสูงนะครับ เลือกจุดโฟกัสครับ และเลือกว่าจะให้โดรนเริ่มบินจากซ้ายหรือขวานะครับ สำหรับโหมดนี้โดรนจะบินสูงขึ้นไปประมาณ 45 องศาเป็นรูปวงรีนะฮะ เป็นเหมือนบูมเมอแรง เริ่มจากจุดเดิมและกลับมาที่จุดเดิมครับ มากันที่โหมดสุดท้ายของ Quick Shot นะฮะ ไปที่ Quick Shot ครับ เลือก Asteroid นะฮะ โหมดนี้ไม่ต้องกำหนดความสูงนะครับ เลือกจุดโฟกัสครับ โดรนจะค่อยๆบินถอยหลังสูงขึ้นไปนะครับ เคยได้ยินมาว่า DJI รุ่นก่อนๆในการถ่ายโหมดนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานเป็น 10 นาทีเลยนะฮะ สำหรับ DJI Mavic Air 2 นะครับ ใช้เวลาในการถ่ายโหมดนี้แค่ 1 นาทีครึ่งนะฮะ เมื่อโดรนบินขึ้นไปจนถึงจุด โดรนก็จะทำการถ่ายรูปเป็นเหมือน 360 องศานะครับ จะบอกว่าวิดีโอที่ได้เหมือนเป็นการรวมโลกทั้งใบไว้ใน 1 วิดีโอเพียงแค่ 10 วินาทีนะครับ หลังจากถ่ายรูป 360 องศานะครับ โดรนจะบินมาที่จุดโฟกัสนะครับ เราลองมาดูกันนะฮะ รวมเป็นช็อตนี้นะฮะ ใช้เวลาแค่ 10 วินาทีนะครับ ไปดูกันฮะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว Mahalo ดูสิวิวสวยไหม เย้